สวัสดีครับหลัง
No, I don't
จบเกมโทมัสทูเคิลนี่ได้ออกมา
hope so. Um,
ประกาศเลยนะครับ
Callum Hudson-Odoi is still out,
ว่าพวกเขาพร้อมที่จะกลับมาแล้วนะ
and we are
หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไปในเมื่อกลาง
bit in doubt with Romelu Lukaku, Ziyech.
สัปดาห์นะ
So I need to see they were not in training yesterday
วันนี้พวกเขาถือว่าเรียกความ มั่นใจกลับมาไ
due to little problems, but we hope to have them in training.
ด้นะครับ
But we need a test and confirmation from, from training at three o'clock that they are available tomorrow.
ถือว่า ลูกทีมของพวกเขายัง มีสมาธิ ในเ กมของ ของทางเชลซีอยู่นะ ก็ก่อนขอบคุณสำหรับไฮไลท์ในวันนี้นะครับผู้สนับสนุนไฮไลท์วันนี้นะครับละมุนหอมเบสเบเกอรี่นะใช้คำว่าคุณค่าที่คุณคู่ควรนะครับแล้วอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็คือก๋วยจั๊บยวนตาท่านรองนะครับ เพราะความมากกว่าความอร่อยเหนียวนุ่มสะอาดถูกสุขอนามัย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เคยกินพูดได้คำเดียวว่าอิ่มแน่นอนนะครับผม เรามาดูไฮไลท์ในวันนั้นกันเลยดีกว่าครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเปิดเซนต์แมรี่เจอกับเชลซีนะครับเริ่มเกมขึ้นมาเชลซีขึ้นมาได้ก่อนจังหวะนี้มาที่เมสันเมาท์ดีดออกไปทางซ้ายกดด้วยซ้ายเรียบร้อยไปเลยนะครับกลายเป็นทางมาร์กอสอารอนโซนะลูกนี้ต้องชมทางเมสันเมาท์นะจังหวะดีดด้วยซ้ายเนี่ยเข้าซ้ายของอารอนโซนี่กดด้วยซ้ายบอลลอดขาของทางเฟเซอร์ฟอสเตอร์เข้าไปแบบหายห่วงเลยนะทำให้เชลซีขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับจังหวะถัดมาเชลซีได้บอลออกมาทางขวาสุดจังหวะนี้ตวัดเข้ามาบอลมาอยู่ที่เมสันเมาท์กดด้วยขวาเรียบร้อยไปเลยนะโอ้โห เริ่มเกมมาไม่ทันเท่าไหร่เมสันเมาท์นี่ใช้คำว่าหนึ่งแอสซิสต์กับหนึ่งประตูนะครับจังหวะกดด้วยขวาของทางเมสันเมาท์กลางประตูลูกนี้สวยจริงๆนะโอ้หมดทางเซฟเลยนะครับผมจังหวะถัดมาเอาลูกนี้โมงชงคืนมาแล้วไปเข้าทางตีโมเวเนอร์ speed เร็วกว่านรกครับเวเนอร์ออกมาแต่ออกจากทางซ้ายลูกนี้ตวัดด้วยซ้ายเรียบร้อยอีกแล้วนะโอ้โห กองหลังของทางเซาท์แฮมป์ตันวันนี้เนี่ยเรื่องความเร็วนี่ใช้คำว่าไม่ไหวเลยนะครับ ตีโมแวนเนอร์วิ่งมาตรงๆจังหวะสุดท้ายนี่แต่หลบทางทางเฟเซอร์ไปเรียบร้อยเลยครับ ยิงด้วยซ้ายเข้าไปง่ายๆกลายเป็นเชลซีนี่ออกนำเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วยังไม่จบแค่นี้ครับลูกนี้พยายามขึ้นมาเอ้าลูกนี้ยังไงเอ่ยทางหลังกันเซาท์แฮมป์ตันไปเสียบอลที่กลางสนามล้มไปเองกรรมการไม่ว่าอะไรครับบอลมาอยู่ที่เมสันเมาท์เมสันเมาท์เอาออกไปที่แวนเนอร์แวนเนอร์ตวัดเข้ามายิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้สุดท้ายไปเข้าทางของทางคายฮาแวตนะ โอ้ดูไกลๆนึกว่าเมสันเมาท์แต่เป็นทางตีโมแวนเนอร์นะแต่จังหวะยิงของเจ้าตัวเนี่ยเหมือนบอลมันไม่เป็นใจนะครับมันไปโดนเหลี่ยมในแล้วไปเข้าทางของทางคายฮาแวตแปรเข้าไปง่ายๆเลยนะครับคายฮาแวตว่าลูกนี้แทบไม่อยากยิงเลยนะแล้วเชลซีออกนำเซาท์แฮมป์ตันเป็น สี่ศูนย์ ครับเรามาดูในช่วงครึ่งหลังจังหวะนี้กองเต้หลุดเดียวขึ้นมาเชฟโอ้ย แต่จังหวะสุดท้ายก็ยังมีนางเมสันเมานะกองเต้บอกขอจะดันสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับจังหวะนี้กองเต้นี่ใช้คำว่าชิปแต่ไม่หายนะครับแต่โชคดีบอลยังไปเข้าทางของทางทีโมเวเนอร์สุดท้ายแล้วกลายเป็นเชลซีใช้คำว่ากดลูกที่ห้าเข้าไปได้อย่างสวยงามนะครับออกนำเซาท์แฮมป์ตันไป ห้าศูนย์ ลูกนี้เชลซียังมาต่อเนื่องครับบอลมาอยู่ที่มาร์กอสอลอนโซยิงจังหวะแยกไปฉลับจังหวะสุดท้ายยังเป็นทางเมสันเมาครับเข้ามาชาร์จจอจอไปได้นะ ได้ลูกที่หกจนได้นะครับคือลูกนี้กองหลังของทางเซาท์แฮมป์ตันนี่คือยืนมองกันหมดแล้วนะแล้วจังหวะเตะออกมาของทางเฟเซอร์พอร์เตอร์ก็ยังไปเข้าทางของทางเมสันเมานะครับสุดท้ายจบเกมไปเซาท์แฮมป์ตันนี่เปิดบ้านโดนเชลซีอัดไปหกเม็ดเลยนะถือว่าหนักเหมือนกันนะครับสดที่นี่ที่เดียวที่ทูวิชั่นครับถูไม่ถูกก็ดูได้